มือชา เท้าชา เวียนหัว หน้ามืด บ้านหมุน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ อันตรายถึงชีวิตค่ะ แต่ก่อนเนี้ยพี่กุ้งมีอาการเวียนหัว หน้ามืด เวลาลุกจะต้องจับอะไรไว้เพราะว่าพี่กุ้งรู้สึกว่าทรงตัวไม่อยู่ เพราะพี่กุ้งเนี่ยอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ทำงานไม่เป็นเวลา พี่กุ้งคิดว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นมาจากการที่เราพักผ่อนน้อย แล้วพอมาระยะหลังๆก็มีอาการชามือชาเท้าเพิ่มขึ้น เวียนศีรษะมากขึ้นจนวันหนึ่งเนี่ยล้มฟุบไปเลย ไม่ค่อยสบายใจก็เลยไปตรวจสุขภาพ ปรากฏว่าไขมันสูง คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์สูงมาก จนหมอถามว่าพี่กุ้งอยู่ไม่ได้ไงจนถึงตอนนี้ เป็นเรื่องที่อันตรายมาก มันจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงกับการเป็นเส้นเลือดอุดตันและก็ตีบนะคะ แล้วก็เส้นเลือดแตกในสมอง อาจจะทำให้เราเป็นโรคอัมพาตอัมพฤกษ์ได้ค่ะ วันนั้นนะพี่กุ้งกลับบ้านพร้อมกับยาชุดใหญ่ คนที่ไม่ชอบทานยาเลย ก็เลย search หาข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่เราเป็นอยู่ ก็ไปเจอว่ามันมีน้ำสมุนไพรพวกกระเทียมโทน ขิง มะนาว แล้วก็ apple cider เนี่ย พวกนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรล้างหลอดเลือด และช่วยพวกความดันไขมันโดยตรง ก็ search หาอยู่พักใหญ่ ก็ไปเจอออร์แกนิกที่เลือกเจ้านี้ เพราะเขาผลิตโดยใช้กระเทียมโทนแท้ๆ และเขายังมีส่วนผสมของกระชายขาว กระชายดำ และที่สำคัญเนี่ยเขาใช้เป็นสกัดเย็นแท้ๆ พี่คิดว่ามันเข้มข้นแน่ๆเลย ก็เลยลองทานดู พอพี่ทานไปวันแรกๆเนี่ยอาการเวียนหัวหน้ามืดของพี่ก็หายไป อาการที่จะลุกขึ้นแล้วล้มเนี่ยมันก็ไม่เป็นอีกแล้ว พี่รู้สึกว่าหัวมันโล่งโปร่งสบายมากเลย ขนาดพี่นอนน้อยๆพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยตอนเช้าตื่นขึ้นมารู้สึกว่าสดชื่นไม่อ่อนเพลียเลยค่ะ ก็อยากจะลองดูว่าของเขาว่าดีจริงหรือเปล่า เชื่อไหมคะทานไปแค่เดือนแรกเนี่ยไปตรวจร่างกายไขมันของพี่กุ้งลงไป100 กว่าเลยนะคะ น้ำตาลก็ลงไปด้วย อาการมือชาเท้าชา เวียนหัวบ้านหมุน มันหายไปหายขาด ชีวิตของพี่กุ้งเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยค่ะ แต่ละวันของพี่กุ้งเนี่ยมันมีแต่ความกระปรี้กระเปร่าสดชื่น มีแรงมีพลังงาน มันคงมาจากตัวกระชายขาวในส่วนเขาที่เป็นยาอายุวัฒนะค่ะ แถมยังได้ของแถมเป็นพุงยุบน้ำหนักลดไปตั้ง 2-3 กิโล ใส่เสื้อผ้าก็สวยขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น ถ้าใครมีอาการแบบพี่กุ้งเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ อาการแบบนี้หายได้ ถ้าไม่อยากทานยาเหมือนพี่กุ้งเนี่ยลองใช้ออร์แกนิกเป็นสมุนไพรทางเลือก แต่อย่าปล่อยผ่านนะคะ มันอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ ขวดเนี้ยพี่กุ้งขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องทานทุกวัน ดีแบบเนี้ยรู้งี้กินมาตั้งนานแล้ว ออร์แกนิกเกรดพรีเมียม ลองเลยค่ะ ดีจริง เห็นผลจริง พี่กุ้ง confirm